พ่อลูกเล่งหงจัดทริปเที่ยวจีน ฉงชิ่ง ต้าจู อูหลง เฉิงตู 6 วัน 5 คืน ชมความงามของมรดกโลก พระพุทธรูปแกะสลักหินต้าจู สัมผัสบรรยากาศอุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์ เที่ยวอุทยานเขานางฟ้า ตื่นตาไปกับเครื่องเล่นบูหลงไฟเออร์คิส ตะลุยแหล่งช้อปปิ้งของหยาต้ง นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูง อิ่มอร่อยกับสุกี้หมาล่า เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเรา พ่อลูกเล่งหง กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับ สัปดาห์นี้เฮียซ้งจะพาไปชมดินแดนในฝันกลางหุบเขา กับกลิ่นอายวัฒนธรรมพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ ถ้าพร้อมแล้วตามเฮียไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮียซ้งเล่งหงหรือล่งเหงของท่านผู้ชมนี่เดินทางจากเมืองลี่เจียงนะครับกำลังจะไปที่เมืองแห่งหนึ่งที่เป็นเขาบอกว่าเมืองแห่งนี้เป็นฝันของนักเดินทาง นั่นก็คือเมืองเชียงกาลิล่านะครับหรือแชงกีล่าที่พวกเรารู้จักเนี่ยนะครับ วันนี้เราเดินทางออกมาเนี่ยใช้เวลาจากลี่เจียงไปเชียงกาลิล่าประมาณ 180 กิโลต้องนั่งรถ 4 ชั่วโมงเต็มครับ ระหว่างทางนี่จะเห็นด้านซ้ายและด้านขวามีวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆครับ และตอนนี้เนื่องจากการเดินทางมันก็ต้องมีจุดพักรถใช่ไหมครับ และด้านหลังผมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจุดพักรถของที่นี่สวยงามจริงๆครับ ผมจะพาคุณไปดูว่าที่เขาขายของกันณจุดพักรถของที่นี่มีอะไรบ้างตามผมไปครับ สิ่งแรกเลย อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ก็คือนี่ครับ นี่นะครับก็คือ ให้ท่านผู้ชมทายก่อนดีกว่า ว่านี่คืออะไร ดูรูปครับจากนี่ไปครับ ภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าเหมาหนิว นะครับ นั่นก็คือจามรีครับ เป็นวัวชนิดหนึ่งที่มีขนใช้ขนของได้ทำงานได้ แต่เนื้อของเขาเอามากินได้ ที่เด็ดอยู่ที่นี่ นี่คือพริกป่น ผสมผงหมาล่า ท่านผู้ชม โรยกันเข้าไปอย่างนี้ ขออนุญาตกินให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย และนี่ครับคือจุดพักรถระหว่างทางเมืองลี่เจียงไปเมืองเชงกรีล่า เดี๋ยวพวกเราพร้อมแล้วขึ้นรถไปเที่ยวกันต่อเลยครับไป กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์มาถึงแล้วครับ เมืองเชงกรีล่า โอ้โห สวยสุดๆ